อาวุธทำลายเข็นฆ่าผู้คน มีแต่พัฒนาเพิ่มขึ้นติดหัวโลกระเบิดนิวเคลียร์ต่อไป คงจะล้างโลก คิดแบบนี้อยู่ไปก็คงนักโลกไม่สร้างอะไร คิดแต่ทำลายชีวิตของคน ไม่ใช่ผักป่า หากแต่เป็นพี่น้องที่ร่วมโลกอยู่ด้วยกันบนพื้นโลกใบนี้ช่วยกันสร้างสรรค์ สิ่งที่ดีงาม มีแต่คนยกย่องนับถือทั่วโลกสงครามทำลายฆ่าชีวิตคน มีแต่รุนแรงมากขึ้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก่อภัย ครั้งยิ่งใหญ่ โลกพุ่งกันตายเสียไม่รู้เท่าไรไม่สมใจ ต้องครั้งที่สองตายมากกว่าเดิมกระจายทั่วไป เกือบจะแทบทั้งโลกหยุดได้พอลงระเบิดนิวเคลียร์ตายเสียวอดวาย เจ็บช้ำทุกคน อย่าให้มีเกิดขึ้นซ้ำสองในโลก สงครามทำลาย ฆ่าชีวิตคน มีแต่รุนแรงมากขึ้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก่อไป ครั้งยิ่งใหญ่ โลกพุ่งกันตายเสียไม่รู้เท่าไรไม่สมใจ ต้องครั้งที่สองตายมากกว่าเดิมกระจายทั่วไป เกือบจะแทบทั้งโลกหยุดได้พอลงระเบิดนิวเคลียร์ตายเสียวอดวาย เจ็บช้ำทุกคน อย่าให้มีเกิดขึ้นซ้ำสองในโลก